Learn English. Fun in the Seasons, Ep3. What did you do last weekend?
Page 49. C. Listen and chant. What's your favorite season?
What's your favorite season? I love winter. I don't like winter at all.
Hello everyone, welcome back to English Classroom again. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ต้อนรับเด็กๆเข้าสู่บทเรียนเรื่อง Seasons คือฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าฤดูกาลที่เราเรียนกันไป The Four Seasons สี่ฤดูกาลในยุโรปและอเมริกามีฤดูกาลอะไรบ้าง Spring ฤดูใบไม้ผลิ Summer ฤดูร้อน Fall ฤดูใบไม้ร่วง และ Winter ฤดูหนาว จำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ Spring Summer Fall Winter และวันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นกันไปด้วยบทเพลงนะคะ วันนี้บทเพลง The Four Seasons พูดประโยคว่า What's your favorite season? What's your favorite seasons? Favorite ก็คือชอบมากที่สุด What's your favorite seasons คือฤดูที่คุณชอบมากที่สุดคืออะไร วันนี้ในเพลงมีบอกทั้งฤดูที่ชอบและฤดูที่ไม่ชอบใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการบอกความชอบและไม่ชอบฤดูกาลค่ะ Spring ฤดูใบไม้ผลิ ถ้าเด็กๆอยากบอกว่า ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิ ก็จะพูดว่า I like spring แต่ถ้าเด็กๆไม่ชอบล่ะคะ I don't like spring. I don't like spring หรือถ้าจะบอกว่าเราเกลียดฤดูนี้ I hate spring. I hate spring. Hate แปลว่าเกลียดหรือไม่ชอบนั่นเองค่ะ Summer คือฤดูร้อนนะคะจำได้ไหมคะ ถ้าเราอยากบอกว่าเราชอบฤดูร้อน เราจะพูดว่า I like summer แล้วถ้าไม่ชอบล่ะคะ เราจะพูดว่าอย่างไร I don't like summer. I don't like summer หรือ I hate summer. I hate summer. ฉันไม่ชอบฤดูร้อน ฉันเกลียดฤดูร้อน Fall. Fall คือฤดูใบไม้ร่วง I like fall. ฉันชอบฤดูใบไม้ร่วง ถ้าฉันไม่ชอบ I don't like fall. I hate fall. Winter ฤดูหนาว I like winter. ฉันชอบฤดูหนาว ถ้าฉันไม่ชอบล่ะคะ I don't like winter. I hate winter. ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้คำถามคือ What do they like to do in this season? What do they like to do in these seasons? มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ ที่พวกเขาชอบทำในฤดูต่างๆ พวกนี้ เด็กๆได้เรียนกิจกรรมต่างๆ ไปบ้างแล้ว วันนี้ลองมาดูนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจ เราจะมาลองเล่ากิจกรรมที่พวกเขาได้ทำในแต่ละฤดูกาลกัน สิ่งที่พวกเขาทำไปแล้ว เป็นเหตุการณ์ในอดีต เราจะมีวิธีถามอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ พร้อมกันค่ะ Let's learn. Went backpacking. Went backpacking. Went เป็นอดีตของคำว่า go นั่นเองค่ะ Went backpacking ก็คือการไปเที่ยวป่าแบกเป้ไปเที่ยวนะคะ เดินทางท่องเที่ยวโดยใช้ backpack ก็คือกระเป๋าเป้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นการเดินทางแบบผจญภัยนิดนึงนะคะ Went backpacking. Rake leaves. Raked leaves. Raked leaves. Raked ก็คือการกวาดนั่นเองนะคะ กวาด Leaves คือใบไม้ Raked leaves คือกวาดใบไม้ เด็กๆคิดว่า rake leaves จะเกิดในฤดูไหนคะ ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ Raked leaves.
ต่อไปน่าจะเป็นกิจกรรมในฤดูหนาวนะคะ Went sledding. Went sledding. Went sledding. Sled ก็คือเลื่อนนั่นเองนะคะ เลื่อนที่ใช้เดินทางบนหิมะ ก็จะเป็นพาหนะชนิดหนึ่งแต่ว่าไม่มีล้อนะคะ Sled เหมือนที่ Santa Claus ใช้นั่นเองค่ะ Went sledding. Went ก็มาจากคำว่า go. Went sledding. ต่อไปยังเป็นกิจกรรมในฤดูหนาวนะคะ Had a snowball fight. Had a snowball fight. Snowball ก็คือลูกบอลที่ปั้นจากหิมะนั่นเองนะคะ Fight คือการต่อสู้ Had a snowball fight ก็คือการปาหิมะนั่นเองค่ะ เป็นการต่อสู้กันแบบเล่นกันนะคะ Had a snowball fight ก็คือเล่นปาหิมะค่ะ Had a snowball fight. Had a picnic. Had a picnic. Had a picnic ก็คือการไปรับประทานอาหารนอกสถานที่นั่นเองนะคะ Had a picnic ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันที่อากาศดีค่ะ Had a picnic. Picked flowers. Picked flowers. Picked flowers. Picked แปลว่าเก็บนะคะ Flowers คือดอกไม้ Picked flowers คือเก็บดอกไม้นั่นเองค่ะ Went swimming. Went swimming. Went swimming คือไปว่ายน้ำ Built a sand castle. Built a sand castle. Built a sand castle. Built คือสร้างนะคะ Castle ก็คือปราสาทนะคะ ปราสาทนี้ทำจากทรายค่ะ Sand แปลว่าทราย Built a sand castle คือสร้างปราสาททรายค่ะ ประโยคคำถามที่ได้ฝึกถามในวันนี้นะคะคือ What did you do last weekend? What did you do last weekend? เด็กๆเคยเรียนประโยคนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ Last weekend คือสัปดาห์สุดสัปดาห์นะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา What did you do? คุณไปทำอะไรมาเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะถามด้วยประโยค What did you do last weekend? เราจะไปติดตามเรื่องของเพื่อนๆนะคะ Andy, Kate, Scott, and Jenny are showing photos of what they did last weekend. Andy, Kate, Scott และ Jenny กำลังโชว์แสดงรูปภาพที่ตัวเองกิจกรรมที่ตัวเองไปทำมาเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาลองดูพร้อมๆกันทีละรูปภาพนะคะ Number one, Andy. ถ้าเราอยากถาม Andy ว่า Andy ไปทำอะไรมาเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะถามว่า What did you do last weekend? What did you do last weekend? เด็กๆดูภาพแล้ว Andy ไปทำอะไรมาคะ I built a sand castle. I built a sand castle. Andy ไปสร้างปราสาททรายมาค่ะ What did you do last weekend? I built a sand castle. ต่อไปเป็นเคทบ้างนะคะ ลองถามเคทพร้อมๆกันค่ะ What did you do last weekend? What did you do last weekend? เคทไปทำอะไรมาคะ I went backpacking. I went backpacking. เคทไปท่องเที่ยวแบบ backpack มานะคะ I went backpacking. ต่อไปเป็นสกอตบ้างนะคะ ถ้าเราอยากถามว่าสกอตไปทำอะไรมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เราจะถามว่า What did you do last weekend? What did you do last weekend? สกอตก็จะตอบว่า I had a picnic. ฉันไปปิกนิกมา What did you do last weekend? I had a picnic. แล้วเจนนี่ล่ะคะ What did you do last weekend? เด็กๆคิดว่าเจนนี่ทำอะไรคะ What did you do last weekend? I raked leaves. I raked leaves. What did you do last weekend? I raked leaves. ฉันกวาดใบไม้มา ลองดูเพื่อนคนต่อไปนะคะ เด็กๆคิดว่าเราจะถามว่าอย่างไรคะ What did you do last weekend? What did you do last weekend? คำตอบก็คือ I had a snowball fight. I had a snowball fight. What did you do last weekend? I had a snowball fight. ลองถามพร้อมๆกันค่ะ What did you do last weekend? I went swimming. What did you do last weekend? I went What did you do last weekend? I went sledding. What did you do last weekend? I went ถามพร้อมกันค่ะ What did you do last weekend? What did you do last weekend? I picked flowers. I picked flowers. ฉันไปเก็บดอกไม้ค่ะ เราฝึกกันในวันนี้นะคะ เราฝึกประโยค What did you do last weekend? ประโยคนี้สิ่งที่ทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีตคือคำว่า last weekend. Last บอกให้ทราบว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว กริยาช่วยคือคำว่า did เน้นย้ำให้เราทราบว่าประโยคที่เราจะตอบจะต้องใช้กริยาช่องที่ 2 ที่เป็นรูปอดีตนั่นเองค่ะ มาดูกริยาช่องที่ 2 กริยารูปอดีตที่เด็กๆได้เรียนในวันนี้ Go, went, have, had, build, built. สามคำแรกนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนรูปค่ะ Go เปลี่ยนเป็น went, have เปลี่ยนเป็น had, build เปลี่ยนเป็น built เป็นการเปลี่ยนรูปกริยาให้อยู่ในรูปอดีตนั่นเองค่ะ Rake, raked, picked, picked. เด็กๆจะเห็นว่าอีกสองคำที่เหลือนะคะ ใช้รูปแบบการเปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตด้วยการเติม ed ค่ะ เพราะฉะนั้นบางคำนะคะในภาษาอังกฤษเขาจะใช้การเปลี่ยนรูปไปเลย ส่วนบางคำเราทำให้เป็นรูปของการกระทำในอดีตด้วยการเติม ed ค่ะ วันนี้มีทั้งสองแบบเลยนะคะ Go เปลี่ยนเป็น went, have เปลี่ยนเป็น had, build เปลี่ยนเป็น built, rake ใช้การเติม ed pick ก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้การเติม ed ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรียนรู้พร้อมๆกันแล้ว ตอนนี้มาทบทวนนะคะ ทดสอบความเข้าใจกันสักเล็กน้อยกับ homework ใน workbook หน้า 48 Unit 6 Fun in the Seasons ค่ะ Homework ในวันนี้นะคะง่ายๆค่ะให้เด็กๆ match นั่นเองนะคะ มาดูคำศัพท์ที่กำหนดให้ให้เด็กๆ match นะคะ match คือการจับคู่นั่นเองค่ะ ลองไปทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาพร้อมๆกันค่ะ Rake leaves, rake leaves. Had a picnic, had a picnic. Picked flowers, picked flowers. Went sledding, went sledding. Went backpacking, went backpacking. Built a sand castle, built a sand castle. เอาล่ะค่ะเมื่อเด็กๆทบทวนคำศัพท์อ่านได้ทุกคำแล้วนะคะ ลองมาดูวิธีทำง่ายๆค่ะตัวอย่างนะคะคำแรกอ่านว่าอะไรนะคะ Rake leaves, rake leaves. เด็กๆลองจับคู่ rake leaves กับอุปกรณ์ที่เหมาะสมค่ะ ใช่แล้วค่ะ rake leaves คือการกวาดใบไม้ก็ต้องใช้อุปกรณ์คือคราดนั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวาเด็กๆก็ต้องโยงคำว่า rake leaves ให้ตรงกับรูปภาพ rake leaves ค่ะ รูปไหนคะ รูปที่2นั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ หวังว่าเด็กๆจะทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองได้นะคะ วันนี้การบ้านง่ายมากๆค่ะ Time will pass and seasons will come and go. Roy Bean. เวลาจะผ่านไป และฤดูกาลก็จะมาและจะจากไปเช่นเดียวกันค่ะ See you again next time. Goodbye.